วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายวราวุธ ศิลปอาชา หัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา ได้ให้สัมภาษณ์ถึงผลการนับคะแนนการเลือกตั้งสสอย่างไม่เป็นทางการ โดยพรรคก้าวไกลได้รับเลือกตั้งคะแนนเป็นอันดับหนึ่ง รองลงมาคือพรรคเพื่อไทย โดยนายวราวุธกล่าวว่า ผลเลือกตั้งที่เกิดขึ้นสะท้อนให้เห็นถึงความต้องการของประชาชนและผู้มีสิทธิเลือกตั้ง โดยในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีทั้ง ห้า เขต ที่แม้พรรคจะชนะการเลือกตั้งยกจังหวัด แต่เมื่อดูคะแนนแล้วเกือบไปเช่นกัน ขณะที่คะแนนแบบบัตรบัญชีรายชื่อ จากการนับคะแนนไม่เป็นทางการ พรรคชาติไทยพัฒนายังได้คะแนนน้อยกว่าพรรคก้าวไกลเช่นกัน ดังนั้นจากนี้พรรคจะต้องถอดบทเรียนและปรับตัวให้ทันกับยุคสมัยที่เปลี่ยนไป รวมถึงพื้นที่จังหวัดนครปฐมที่ตนมองว่าต้องถอดบทเรียนและปรับตัวเช่นกัน เมื่อถามถึงการติดตามเพื่อทาบทามให้ร่วมรัฐบาล นายวราวุธกล่าวว่ายังไม่มีพรรคการเมืองใดติดต่อมา เมื่อถามถึงกรณีแกนนำพรรคก้าวไกลระบุว่าการจัดตั้งรัฐบาลจะรวมเสียงแค่ฝ่ายค้านเดิมจะทำให้เกิดเดดล็อกทางการเมืองหรือไม่ นายวราวุธกล่าวว่าหากพรรคก้าวไกลจะรวมเสียงแค่ฝ่ายค้านเดิมเท่านั้นสามารถทำได้ เพราะเฉพาะแค่พรรคก้าวไกลรวมกับพรรคเพื่อไทยก็ได้สสเกือบสามร้อยเสียงแล้ว ทั้งนี้ตนยืนยันมาตลอดว่าพรรคไม่ได้จ้องจะเป็นรัฐบาลเท่านั้น หากจะทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านก็สามารถทำได้ แต่ตนไม่มองว่าจะเกิดเดดล็อกทางการเมือง